สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆ นะครับ งัวนะครับก็ได้เข้ามาพักฮ่มนะครับ เพื่อที่จะรอเตรียมนะครับ ลงแปลงในช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 นะครับผม เดี๋ยวผมสิย่างอัปเดตให้กับพี่น้องเบิ่งนะครับ งัวของเฮานะครับ แต่ละโตเป็นจั่งใดนะครับ ก็จะให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ในช่วงบ่ายๆ นะครับผม นี่นะครับพี่น้องครับ ส่วนมากงัวที่อยู่ในคอกเฮานะครับ ก็จะเป็นงัว F ทั้งหมดแล้วนะครับ คันเป็นลูกน้อยๆ ที่จะเป็นงัว F1 F2 ทั้งหมดแล้วพี่น้องครับ แต่ละโตนะครับ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ด้วยพันธุกรรมของงัวนะครับ ที่แตกต่างนะครับ งัวแต่ละโตนะครับ จับได้บายได้ค่อนข้างที่จะเชื่องพี่น้องครับ มีแต่โตน่าฮักน่าฮักนะครับ งัวของเฮานะครับ จะเลี้ยงนะครับ โดยใช้หญ้า 100% พี่น้องครับ พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับผม งัวของเฮานะครับ เป็นคอกบ้านๆ นะครับ ที่เฮาพยายามนะครับ ประยุกต์นะครับ ความรู้สมัยใหม่ขึ้นมานะครับ โดยใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงที่เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงที่เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยที่เฮาใช้ในการผสมพันธุ์ในคอกของเฮานะครับผม ตัวลูกออกมาก็จะเป็นงัว F1 F2 ทั้งหมดแล้วนะครับผม พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ งัวก็มีแต่โตฮู้ๆ นะครับ จับได้บายได้นะครับผม นี่นะครับพี่น้องครับ พี่น้องก็ลองสังเกต อันนี้คือลูกนะครับผม ผลผลิตในฟาร์มเฮานะครับผม นี่นะครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ วิถีชีวิตของเกษตรกรชาวเลี้ยงงัวนะครับ ที่บ่ได้มีการบริหารจัดการอย่างมากมายนะครับ เลี้ยงแบบบ้านๆ นะครับผม เดี๋ยวสิย่างอ้อมๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพยายามอัปเดตนะครับ ให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่างัวของเฮาใหญ่ส่ำใดแล้วนะครับ ผมเลี้ยงงัวออกลูกเป็น F ได้แล้ว เดี๋ยวพี่น้องก็ฝากติดตามช่อง TUTA Farm ไว้แน่นะครับ เดี๋ยวผมมีความรู้มีทริคเล็กๆน้อยๆอิหยัง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้กับพี่น้องได้ฟังนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับ ถ้าพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ